สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูบุตรนะคะ คุณครูก็ได้ศึกษาค้นคว้างานวิจัยแล้วคุณครูก็สนใจเกี่ยวกับกิจกรรมสร้างสรรค์ฉีกปะติดเศษวัสดุนะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อเมล็ดของนักเรียนชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ วันนี้คุณครูมีแบบทดสอบก่อนทำกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็คือกระดาษใบงานค่ะ ต่อไปนะคะกาวค่ะ แล้วก็ดินสอค่ะ ท้ายก็คือกระดาษสีนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ
ทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเลือกกระดาษสีเหลืองมานะคะ แล้วก็วาดเป็นรูปวงกลมค่ะ จากนั้นให้เด็กๆฉีกตามรอยเป็นรูปวงกลมนะคะ ฉีกตามรอยไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้รูปวงกลมมานะคะ จากนั้นให้เด็กๆทากาวลงไปบนกระดาษนะคะ แล้วแปะลงไปบนใบงานของเราค่ะ เราก็จะได้เกสร ต่อไปเลือกกระดาษสีชมพูนะคะ วาดเป็นวงรีค่ะ เพื่อทำกลีบดอกไม้ของเรานะคะ แล้วก็ฉีกตามรอยที่เราวาดไว้นะคะเราก็จะได้กลีบดอกไม้ แล้วก็ทากาวลงค่ะ แล้วก็แปะลงบนกระดาษใบงานของเราค่ะเด็กๆ ทำไปเรื่อยๆนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดอกไม้ของคุณครูสวยไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่เราทำไป สนุกกันไหมเอ่ย คุณครูขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครอง ถ่ายภาพและคลิปวิดีโอที่เด็กๆทำกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบ ส่งมาให้คุณครูผ่านทางไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย